อ้าว งั้นเดี๋ยวลุงขอตัวบ๊ายบายพักผ่อนก่อนนะลูกนะบ๊ายบาย
คุณพระ สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่ ATV Monster เกาะช้างค่ะ วันนี้พายจะไปขี่ ATV ลุยป่า สู่น้ำตก โดยมีพี่
ผมชื่อนารานะครับ ก็ชื่อวงการก็นารา ATV สตันนะครับ เป็นนักแข่งรถ ATV นี่แหละครับ ก็มาทำธุรกิจอยู่ที่นี่ แต่วันเนี้ยเป็นคลิปพิเศษหน่อย จะมี
น้องพระพราย
น้องพระพลายนะครับ ไปตะลุยน้ำตก ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เพราะว่ามีฝนตกลงมาจะมีน้ำตกสวยๆ และมีสระมรกตอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูกัน
พร้อมยังลุยเลยไหม อ๋อพร้อมแล้วมากเลยค่ะ ลุย let's go ก่อน let's go go let's go อ้าว พูดก่อน let's go ไม่ let's go มันสตาร์ทไม่ติด let's go go <laughs> go ก็ go ไป
โอเค ตอนนี้พี่กำลังอธิบายนะครับ คือรถ ATV เนี่ยจะมีหลักๆอยู่ประมาณ สามสี่ อย่างที่เราต้องรู้นะครับ ต่อไปการสตาร์ทอ่ะ การสตาร์ทนะครับก็ อ่า โอเคไหม
ไอ้บ้านเมินโอเคค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
People killing, people dying, shouldn't hurt you hear 'em crying. Can you practice what you preach? Would you turn the other cheek? Father, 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 help us send some guidance.
ตอนนี้เราอยู่ทางระหว่างเขานะ ระหว่างทางมันเป็นทางที่ระห่ำมากเลยกึกกักกึกกักดักมากบอกใคร <laughs> ใครชอบ X Ranger แบบว่าระห่ำระห่ำนะมาที่นี่ได้เลยนะ ATV Monster
อ้าวพระพ พายตอนนี้ ลุงนาราก็พามาถึงจุดชมวิวแรกแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาข้างหลังนะครับก็คือลูกค้าที่มาที่นี่ก็จะถ่ายจุดนี้นะครับ พายเป็นไงบ้างลูกแม่ขับเก่งไหม
มันไหม
เก่งไหมคะ เก่งไหมลูก โอ้โห
เก่งมาก
เก่งมากๆอ้าวตายแล้วลูกหวีดลุง
เก่งมากมาก <laughs> เก่งมากมาก
เก่งเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลุงนาราถ่ายรูปให้รูปหนึ่งนะครับ อ่า จุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมจะต้องเก็บภาพน่ารักน่ารักให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ
เอาพายเร็วทำท่าขี่ ขี่
พระพายลูกมองกล้องลูก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าใส่เกียร์
โอเคลูกเดี๋ยวลุง หน้าชัดหลังเบยหนึ่งหนึ่งลูก พระพายลูกอ่าหนึ่งพระพายเร็วเอายกตีนอีกอ่ะ หนึ่งสอง action เอ
ไปพายบึ้นบึ้นนี่ไหนพายขี่ดิ พายขี่ให้แม่นั่งได้ไหมอ่ะแม่แม่ขี่แม่ขี่แม่ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวที่หนึ่งแล้วนะจ๊ะสวยมากเห็นวิวภูเขาเลยดู
นี้จุดแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นเส้นทาง adventure ขึ้นสันเขาแล้วนะครับ
ว้าว
สันเขาข้างหน้านะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ตรงเบรกไว้เบรกค้างไว้โอเคปล่อยไหลมา ปล่อยไหลก้มหัวก้มหัวล้อตรง แล้วแล้ว มาเลยปล่อยไหลมาเลยปล่อยไหลมาเลยปล่อยไหลมาเลย
What's wrong with the world, mama? People living like they ain't got no mamas. The whole world's addicted to the drama, only attracted to the things that'll bring you trauma. Overseas, yeah, we trying to stop the terrorism, but we still got terrorists here living. In the U S A, the big C I A, the Bloods and the Crips and the K K K. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate, and to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates.
You gotta have a love just to set it straight. Take control of your mind, meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all, y'all. The love, y'all, y'all. To the love, y'all, y'all. The love, y'all, y'all. To the love, y'all, y'all. The love, y'all, y'all. To the love, y'all, y'all. The love, y'all, y'all. People killing, people dying.
พี่
ครับ
ตอนกลับเราจะไม่กลับทางเดิมแล้วใช่ไหม
ก็แม่กลับทางเดินก็ได้เนาะ
ไม่กลับ
เดินมาลูก เมื่อกี้หนูหลับหรือเปล่าคะ
ไม่กลับทางเดิมแล้วนะ
หลับหรือเปล่า
ทรหดมากไม่ไหวแล้วล้าไปทั้งตัวเลย
พระพายสู้ไหมคะสู้ไหมสู้ไหม
พายสู้ไหม
สู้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  battle เรา
ลองสู้หลับแล้วเราอ่ะ
สู้สู้ไหม โอ้หลับ
โอเคเราไปเล่นน้ำตกกันดีกว่าตอนนี้เราถึงน้ำตกแล้วน้ำตกน้ำตกที่เกาะช้างใครจะรู้ว่าว่าเกาะช้างมีน้ำตกด้วยเกาะอ่ะเกาะมันก็คือทะเลปะทำไมมีน้ำตกอ่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปน้ำตก พายไปแล้ว พายสระมรกตสวยงามมากเลยนะตรงนี้ลูก
เอาจริงคนอื่นอาจจะรู้แต่กูไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะรู้ว่าบนเกาะช้างมีช้าง แต่กูไม่รู้ กูเพิ่งรู้ตอนกูมาเกาะช้างนี่แหละ
People killing, people dying, shouldn't hurt you hear 'em crying. Can you practice what you preach? Would you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above.
เดี๋ยวตรงนี้นะเราจะให้พี่นาราเป็นคนอธิบายนะว่า
อะไรลูก
มันคืออะไรน้ำตกตรงนี้มาได้ยังไง เป็นไงพี่
โอเคตรงตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เราจุดให้นักท่องเที่ยวลงแวะเล่นน้ำนะครับช่วงฤดูฝนนะครับก็จะมีช่วงเล่นอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ ก็ตรงนี้ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกข่วงน้ำเขียวนะครับจะเป็น แหล่งน้ำที่เวลาถ้าน้ำมันนิ่งจะเป็นเหมือนสระมรกตเลยนะครับตรงนี้ก็จะมี ขี่ช้างด้วยนะครับดูจากสังเกตจากตรงนะครับเป็นเป็นเป็นห้างที่สำหรับช้างลงนะครับ ก็
ห้างอะไรห้างนี้เขาเรียกห้างอะไรเซ็นทรัล
ห้างเออ
เซ็นทรัลเทอร์มินอล
ใช่ ใช่ครับผมใช่ประมาณนั้น แม่หนูไม่กวนนะลูกนะ
ขอแนะนำเลยถ้าใครอยากขี่
น้องพาย
ATV Adventure ผจญภัยนะแนะนำที่
นารามอนสเตอร์แอดเวนเจอร์เกาะช้างนะครับ
เอ นี่สุดยอดได้ทั้งพิธีกรนำได้ทั้งคนนำเที่ยวได้ทั้งผู้รอบรู้นี่อย่างครบจริง
จากเอางี้นะครับฝากนิดนึงจากเด็กเมืองครับผมคนกรุงเทพนะครับแต่ผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะเนี่ยเพราะว่าเกาะช้างมันเจ๋งจริงถ้ามีโอกาสมาเที่ยวได้นะครับเกาะช้างจะมีครบนะครับทะเลภูเขาน้ำตกอย่าลืมมานะครับ
มา
เย
มา
้
ไปแล้ว
อ้าวนั้นเดี๋ยวลุงขอตัวบ๊ายบายพักผ่อนกันนะลูกนะบ๊ายบาย
What's wrong with the world, mama? People living like they ain't got no mamas. The whole world's addicted to the drama, only attracted to the things that'll bring you trauma. Overseas, yeah, we trying to stop the terrorism, but we still got terrorists here living in the U S A, the big C I A, the Bloods and the Crips and the K K K. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate, and to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. And you gotta have a love just to set it straight. Take control of your mind and meditate.